ที่ป้าไปแหกข้าวโพด ระวังลื่นนะนะ ฉันว่ามันแก่แล้วล่ะอันแรก อันนี้แหละที่เชิดหน้าชูตาเจน เอาไปฟังแล้ว ฟักนี่แหละที่เชิดหน้าชูตาฉันเลยฉันว่า แต่คอยแหกดูก่อนนะ แต่ฉันว่างามสุดใน ปัตตภีแล้วอุ้ยแค่ตรงนี้ก็เห็นแล้วแผ่นตาหนูมาก็เลิศละวิตุปูติกกากุกู หลานชายมันอยากกินก็ให้มันกินสัก เองกินกิเลกิเลก็ได้ไม่ล่ะ แม่ค้าขายก็พูด ใครมาก็แหกใครมาก็แหกหมอยลงมดนี่ แหกก็ไม่เอา อุ้ยอันนี้งามเลย
งามฟักใหญ่ด้วยฟักใหญ่
เชิดหน้าชูตาจริงจริงนะมาจริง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 นะมาจริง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 นะมาจริงจริงจริง
ว้าว โอ้เต็มเต็ม
ปลูกทั้งหมด40 กว่าต้นงามฟักเดียว ดีใจแท้ๆ กำลังกินเลยนางเอ้ย
โอ้โห
โอ้ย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 น้ำโอ้ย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 นี่แน่โบ๊ะออกไป อันนี้ไม่เป็นนี่เป็นดอก ไม่เป็นดอกตัดเลย ตัดต้นทิ้งเลย ฝากถือไปก่อนถ่ายโชว์กันนี่ นะ อันนี้มันไม่เป็นดอก เดี๋ยวค่อยมาเก็บ นางระวังรถ เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวโพด ขาเจ็บขาเจ็บดับไปเลยนะ เดี๋ยวค่อยนะ พวกนี้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่ายังไม่แก่ มันจะมีฟักนี่ ฟักนี่ฟักหนึ่งแต่เดี๋ยวไว้อีกหน่อยนึง ฟักบงปงบงจริง
ฟักใหญ่งามจ้ะ
เฮ้ยยังงามถ้าอย่างนี้ถูกฟักเนาะ
ฟักใหญ่ จ้ะ
พี่น้องจ๋านะมันดูสิ น่ะ
เท่าแขน โอ้โห
ชาติหน้าชูตา40 ต้นงามฟักเดียว เดี๋ยวมันต้องมีอีก เรารอดูฟักนี่นั่น ฟักนี่โอ้โหยังก็ยักดูดูว่า
อื ม
มันจะเป็นเม็ดเห็นไหมแต่รอรุ่นมันเนี่ย ว่าที่เอาพวกนี้ออกก็กลัวจะไปกระเทือนมัน สมัยก่อนเอาข้าวโพดอ่อนนะผมสวยๆนะมาทำตุ๊กตานะ
จ้ะ
มัดแกะมัดอะไรเล็กน้อย กระจองงองกระจองงองสักค่ะเอ้ย พี่ อ้อม ฟักแรกของแม่แหลมต้นแรกเลย ต้นใหญ่ เออต้นริมอย่างงามเลย
ดูจะเต็มเต็มเลย
แต่ดูว่านี่จะปลูกในบ้าน <laughs> แต่มันมีฟักหนึ่งนะมี3 เม็ด อย่างอ่อนอันนี้อย่างเต็มอย่างงามเลย ภูมิใจ อ่ะไอ้นายมันอยากกินอ่ะ
เขาบอกต้มกินกันแต่ฝั่งนู่นหมด
ก็ฟักเท่ากันนั่นเลยดิ
ก็บ่น
ฟักหน่อย เดี๋ยวรอข้างนอกเดี๋ยวจะได้กิน ข้างในก็รีบๆเลย <laughs> โอเคค่ะ ดีใจ